ก็แล้ว
นะครับสำหรับคนที่ลูกบิดตรงนี้หลวมครับเกิดอาการหลวม ช่องว่างตรงนี้ฉีกห่างกันนะครับ ก็จะมีวิธีการแก้ไขบางทีเนี่ยเราบิดบิดแล้วลูกบิดเนี่ยกับตัวล็อกเนี่ยมันหลุดจากกันอาจจะทำให้เราติดในห้องน้ำได้ วิธีแกะนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตว่าตอนที่มีบุ๋มๆเข้าไปนะครับสองด้านเนี่ย นะครับไอเรางัดจุดนี้ครับ ขึ้นมาอันดับแรกเลยนะให้เรากดมันจะมีปุ่มตรงนี้เอาจากด้านในนะครับ ปุ่มกดแล้วก็ดันเข้าไป ดึงดึงลูกบิดออกเลยดันเข้าไปแล้วก็ชักลูกบิดออกนะครับ ที่สองก็คือตรงนี้ครับมันจะมีจุดล็อกอยู่เราคีม เป็นครับ งัดออก จะมีล็อกอยู่สองด้านนะครับ ฝั่งก็คือฝั่งตรงข้ามแค่นี้เองนี่ครับมันจะมีล็อกล็อกเกี่ยวอยู่นี่สังเกตด้านใน ล็อกเกี่ยวทีนี้นะครับ ให้เราด้านในนี้มันจะมีที่เกี่ยวอยู่ผมไม่แกะให้ดูเลยนะครับให้เราลูกบิดเนี่ยให้มันเกี่ยวเข้ากับตัวดึงปลั๊กตรงนี้ครับปลั๊กล็อกตัวนี้เนี่ยของใครที่ว่ามันไม่ประกบกันก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ ขันจนแน่นนี่ได้เรียบร้อยแล้ว ไม่เคยแล้ว
อะไร
แล้วก็ใส่กลับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสังเกตว่าฝั่งที่ไม่มีที่มีรูนๆตรงนี้ที่ไม่มีช่องฝางนี้
มีสมัย
นะครับจะอยู่ฝั่งที่ฝั่งยาวด้านใน ตอนนี้เนาะน็อตหลุด เดี๋ยว จะรีวิวการ เชื่อมต่อโอเคได้แล้ว
ไม่ได้เป็นหรอกตรงนี้เป็นอะไรเรียบร้อยเลยนับเลย
ลองบิดดูนะครับโอเค แล้วก็ใส่ตรงล็อกเมื่อกี้เราถอดออก ได้ครับทีนี้เนี่ยวิธีการใส่กลับนะครับ ให้กดตัวนี้เข้าไปล็อกก่อนทีนี้ให้ฝั่ง ฝั่งที่มีรูเปิดเนี่ยให้อยู่ฝั่งเดียวที่เปิดตรงนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังนี้มันจะมีแถบยาวๆอยู่ เนี่ยรู ด้านข้างมีแถบยาวๆอยู่ให้มันอยู่ตรงกับรู ตัวเขี้ยวตรงนี้ ใส่ไปตรง กบล็อก โอเคครับ เรียบร้อยครับ